คือทำก็ได้
น้ำแรงจริงนะ
มันทำปื้อกับมันเกยากจะปล่อยกันคนไม่
มันกี่มั่ว
มีจากหมู่เป็ด หมู่หก อันนั้นหมู่หนึ่ง
ไปเดินไปได้ที่พี่โตไป
ครับ
เราเล่นกล้องจริงไงเราจะขึ้นมาไล่วันเลยตรงนี้
อ๋อครับนะ
พวกแต่ผมก็ใจว่าแบบตั้มเลย
ครับจะทำได้เล็กๆกัน
อ๋อก็มันเป็นหัวแหละ
แต่น้อยจะมาต่อมาได้เอง
จัด อ๋อนี่เป็นช่องอัน
เห็นว่าที่ทำโครงการอยู่บัดปลื้อเขา
ไม่ที่กุดล็อกเลยตรงนี้ใช่
ไม่รู้มีปัญหาอะไรกันไหม
มันก็มันมีปีละครั้งนั่นไปเที่ยวนั้นแต่เราคือกับปี
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ไม่รู้
ทุ่งนักในอ่ะทุ่งมิดไอตัวเรื่องมันมา
เสียงพอนี้กับเสียงสั้น
นี่รอยขุดดินขึ้นมาต้มนี่แหละโลเลย นี่ทำกันดิน
ทำกันดิน ซึ่งมีป่านี้มีกัน
ผมแหล่ออกเลยมันทำหน้าไฟแกบเช่นที่ว่าหน้าไฟมันจะไอ้ถึงขั้นนี้ไปเลย ไม่แล้วน้ำนี่มันลงมานี่
มาไล่ถอยกับ ถอย
นี่ก็มาใกล้
ลอย ครับ
ตักไปมั้งสักวันว่าเลย ลองเดินขึ้นไปที่ ง่วงบนมันเป็นต้นบตา
ไอ้นั่นต้นโบตาก็ได้ครับต้นโบตา
มันมีน้ำตกแต่นี่บ่ดินมันท่มหมดแล้วอ่ะ
อืม ดินมันพาไปใช่ไหม
ที่ไฟนู่นไฟข้างหลังนี่ไฟหมังหายนี่ถึงมาขอแค่มันสักคืน
ได้ปลาแมวกับควานนะ
ไม่ผมเข้าใจเลยไม่อ่ะ
ไม่จะบักตื้อค่ะ
ไอ้ไฟบางเตยนะกำหนดนะ
ค่ะ
ซึ่งน้ำที่ออกจากนี้เขามีมิเตอร์น้ำมีอะไรไหม ไม่ใส่กันตัวไป
อย่างแป๊ะ
ออกกองกันเลย
จ่ายครับผม
เขาตั้ง
ไอ้น้ำซ้ำกี่ซ้ำกันวะ
ต้มถึงรางไปนะ
จ่ายครับ
เราเรื่องร้าน
คือตามที่ประชาชนนะครับได้รับความเดือดร้อนในพื้นที่หมู่ที่1หมู่ที่6แล้วก็หมู่ที่8ในตำบลนบปริงเนื่องจากว่าอากาศ แล้งนะครับแล้วไม่มีฝนตกมาทำให้น้ำเนี่ยมันแห้ง ในทำนบนะครับบางเตยเนี่ย ก็ดูแล้วว่า ผมคิดว่ามันไม่มีการขุดลอกเบื้องต้นนะครับ2น้ำในต้นน้ำเนี่ยมันอาจจะลดลงมันก็ทำให้น้ำของประชาชนไม่พอใช้และเราเห็นว่า โครงการของชลประทานเนี่ยน่าจะมีปัญหาในส่วนของประตูเปิดปิดด้วยนะครับแล้วก็มันยังผมรู้สึกว่ามันยังซ้ำซ้อนกันระหว่าง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับคือองค์การบริหารส่วนตำบลนบปริงแล้วก็ทางชลประทานเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำหนังสือนะครับเร่งรัด ให้ทางชลประทาน นะครับแล้วก็ในส่วนของอบต.นบปริงเนี่ย แจ้งสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็จะนำเข้าที่ประชุมของกบจ.จังหวัดเพื่อให้กบจ.เนี่ยได้นำเข้าที่ประชุมเพื่อเร่งแก้ปัญหาเรื่องภัยแล้งที่ชาวบ้านเจอใน3หมู่บ้านนี้ต่อไป